คุณผู้ชมคะอากาศช่วงนี้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคะโดยเฉพาะฝนที่ตกหนักมากๆนะคะทำให้โรคหลายๆโรคเนี่ยก็มาเยือนที่ร่างกายของเรานะคะโดยเฉพาะโรคของทางเดินหายใจและก็โรคของทางเดินอาหารด้วยนะคะแต่มีอีกโรคหนึ่งที่หลายคนไม่ควรมองข้ามนะคะนั่นคือโรคไซนัสอักเสบนั่นเองค่ะซึ่งอาการของโรคไซนัสนะคะหลายคนที่มองข้ามก็เพราะว่าอาการก็จะเหมือนโรคหวัดธรรมดาเท่านั้นเองค่ะถ้าเกิดเป็นแล้วก็อาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะวันนี้วุ้นเลยมาที่โรงพยาบาล Vejthani เพื่อมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับโรคนี้กันค่ะตามวุ้นเข้ามาเลยค่ะ ช่วง 108 สุขภาพ 37 องศา ค่ะและตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์นัทพลธรรมสิทธิ์บูรณ์นะคะซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านหูคอจมูกนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่าโรคไซนัสอักเสบนี่คืออะไรคะ
โรคไซนัสอักเสบเนี่ยนะครับก็คือเวลาเรามีเยื่อบุจมูกที่มันบวมขึ้นนะครับอาจจะเกิดจากการเป็นหวัดนะครับทำให้รูเปิดของไซนัสนะครับมันตันไปนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมูกที่ผลิตใน
อืม ค่ะ
โพรงไซนัสนะครับจะไม่สามารถระบายออกมาได้ก็เกิดอาการน้ำมูกคั่งอยู่ในโพรงไซนัสนะครับก็จะทำให้มีอาการปวดนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้างแก้ม
อืม ค่ะ
หน้าผากนะครับหรือว่าหัวตาก็ได้นะครับ
อย่างนี้นะคะคนไข้ที่เป็นโรคนี้นี่จะมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่เลยก็จะมีปวดนะครับนะ3ตำแหน่งที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือหน้าผากนะครับหัวตาแล้วก็ข้างแก้มนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นอาจจะมีลักษณะเหมือนน้ำมูกเขียวๆปนหนองนะครับไหลออกมาจากทางจมูกหรือว่าจะไหลลงคอเป็นเสมหะก็ได้
อืม ค่ะอย่างนี้นะคะถ้าเกิดในทางการแพทย์แล้วคุณหมอมีวิธีการรักษาโรคนี้ยังไงบ้างคะ
ครับถ้าเป็นในระยะเริ่มต้นของไซนัสอักเสบนะครับการรักษาด้วยยาก็ยังจะได้ผลดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาการเนี่ยเป็นเรื้อรังนะครับก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดเข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ แล้วอย่างนี้การผ่าตัดนี่มีอันตรายหรือว่ามีผลเอฟเฟกต์ยังไงบ้างคะ
ก็การผ่าตัดไซนัสนะครับก็จะเห็นว่าไซนัสเนี่ยอยู่ใกล้กับตานะครับและด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสมองนะครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยคุณหมอที่ผ่าตัดก็จะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะถ้าพลาดไปก็คือจะไปโดนตากับเข้าสมองได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า microdebrider นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่ทำการตัด
ค่ะ อืม
เนื้อเยื่อนะครับโดยที่ไม่ส่งผลข้างเคียงกับเนื้อเยื่อรอบๆที่เราต้องการจะเก็บไว้นะครับ
ค่ะ หลายคนก็อาจเป็นกังวลนะคะว่าการผ่าตัดเนี่ยอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนได้คุณหมอมีข้อควรระวังยังไงบ้างคะ
ครับก็หลังทำการผ่าตัดนะครับก็ต้องทำรักษาความสะอาดให้ดีนะครับใช้ยาป้องกันการติดเชื้อตามที่แพทย์สั่งนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ถ้ามีอาการผิดปกติต้องรีบมาพบแพทย์นะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะคะโดยเฉพาะโรคไซนัสเนี่ยนะคะถ้าคุณหมออยากจะบอกคุณผู้ชมให้ป้องกันตัวเองมีวิธียังไงบ้างคะ
ครับ ก็หนึ่งโรคไซนัสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดหลังโรคหวัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นเป็นหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็จะแนะนำว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่าไม่หายภายใน 5-7 วันนะครับต้องมาพบแพทย์เพราะว่ามีโอกาสสูงที่จะ
ค่ะ
กลายเป็นไซนัสอักเสบตามมาได้นะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือโรคไซนัสนะคะที่หลายๆคนรู้จักกันดีแล้วนะคะวันนี้นะคะก็ได้มาฟังคำแนะนำกับคุณหมอนะคะรวมถึงวิธีการรักษาใหม่ๆก็จะทำให้มีผลข้างเคียงน้อยลงนะคะโดยเฉพาะโรคแทรกซ้อนก็อาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยนะคะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับนายแพทย์นัทพลธรรมสิทธิ์บูรณ์นะคะซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านหูคอจมูกที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI โทร 027340000